ไปจับพี่น้องเด้อ
ขนมมันนั่นไหมขนมมัน
ยังก่อน
กีฬาสี
เออ
แมน
เออ
กีฬาสีได้ขนมปีบ
แล้วก็อันงานมันเด็ก
แข่งกันว่าสั่นจนว่าพิษกัน
ได้ยัง
ชนะได้ขนมปีบ ถ้วยรางวัลมอบแล้วแล้วคู่ขอ
มันเด็กเด้
ก็ไปไว้นะของเขา
ไปไว้ในห้องพละ
มันเด็กนี่มาเป็นลงท่านแล้ว
พี่ฟุก
ผู้ใดแลนท่านก็คือท่านเด้
พี่ฟุกนอนครับผม
พี่ฟุกกินเขาแล้วครับ
กินเขาแล้วเพิ่นกับไปตีพุ่งใช่ป่ะลูก
สองคน
ทั้งสองคนเลย กับพี่ลัง
ฝากกระเป๋าในเด้อ
กับพี่อะไรนะ
โทรศัพท์ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนประเทศหยังกันว่างั้น วันนี้บรรยากาศดีครับผมท้องฟ้าแจ่มใส <laughs> วันนี้ไม่มีฝนนะครับผมปลอดฝนนะครับผมสาวน้อยปลอดฝน ฟ้าแจ้งครับ หมายถึงฝั่งนี้ แต่มื้อนี้ยังดี ป้าดเพิ่นแจกหยังกันเนาะ วันเกิดผู้ใดเนาะ
แบบเราได้บุญแบบนี่แม่มาหาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินเลยกินเลย
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ครับครบ 28 ปีเต็มวันนี้ ห้าเด็กดัก
ท่านเฒ่าดอก
ของใครอ่ะ ฟิล์ม ฟิล์มสิ
เอามาติดใส่ดิลูกผู้ใดเนี่ย
มารอเนี่ย
อ๋อที่ไปสั่งใช่ไหม
FC ไต้หวันครับ FC ไต้หวันมันเสิร์ฟมาให้เสิร์ฟให้
เสื้อไผ่วะ
เอ้าจริงเหรอ ขอบคุณครับ
งงบ่เอา เอาเจ้าของรับเองเลย
ขอบคุณครับ ครับเฮ้ยนึกว่าอันไปสั่งไว้
เอามาเซอร์ไพรส์
ขอบคุณครับ
รอแท้เค้กแหมว่าตรงโป๊กให้พี่น้อง
มันก็ตรงอยู่ ขอบคุณครับ
FC ใส่ก็
ไต้หวันขอบคุณ FC ไต้หวัน
ไต้หวันนะครับพี่น้อง
ไม่โดม
ที่ไต้หวัน สวัสดีครับ เปียกของหวานด้วยพี่น้อง
น้ำหวาน ซื้อหวานแล้ว
ตาผม
ของหวานอีกอยู่เนาะ
มื่นบ่ขึ้นอยู่ในคาง
เอาเลยลูกมาเลยจะได้เร็ว คือกันนั่นแหละ
เอาผู้ใด
สวัสดีแม่โดมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกชายด้วยนะคะลูกชายเฟรมค่ะ มาอยู่หมู่บ้านนี่
ไม่
ด้วย
เดี๋ยวน่าก็ยืนติ่นอยู่คุณอยู่มุมมือ
ของหวานนะครับพี่น้อง โอ้ยพูดได้ว่าเปิดเพลงดังเนาะ
ซ่องหนาเนี่ยพอว่าเห็นหนาโดนเออซ่องครับ
ตาผมมันมืดบ่ขึ้นกลางนึง
คือบ่มืดตาเห็นหุงอยู่บ่
มันเห็นอยู่มันก็เป็น
ยางสิ
มั่วๆไหมแม่นบางเทื่อมันก็ปิดตาข้างนึงพยายามตี
ไปหาหมอแล้วบ่
ไปเดี๋ยวหมอไปเดี๋ยวมันแดงแห้งเดี๋ยวมันเริ่มจางแล้ว
ฝุ่นบ่
แม่นฝุ่น
แม่นเป็นฝุ่นฝุ่นหลาย
แต่บ่ได้เคียง
พุ่นน่ะ
มันบ่ได้เคียง
ก็เต็มตูกับอยู่
บ่ได้เคียงตาเลยดิ
สูงมาเชื่อมโทรศัพท์ผมบอก
แค่มันนั่น
เอาอันนี้ก็ถ่ายเอากล้องนี้อันนี้ก็ถ่ายเอากล้องนี้
ถ่ายเอากล้อง
นี่เอา
เป็นแล้วว่าสู้ๆนะคะพี่ๆถ้าต้ามาจะมีแรงเต้นมากกว่านี้มากขึ้นเยอะเลย
หมู่บ้านก็มาอยู่ดิ
มาเห็นอยู่พุ่น
วันนี้ต้องเด้าท่านั้นให้แม่ดูก่อน ถ้าไม่ถูกโดนจับหอมแก้ม
อุ้ย
ทำโทษถ้าวันนี้น้องเด้าไม่ถูกทางเราต้องจับน้องหอมแก้มเพื่อเป็นการทำโทษผิดกี่ครั้งก็ต้องทำโทษเท่านั้น
หมู่บ้านเมียเนาะ
ถ้าแม่ผิดล่ะถ้าแม่ผิดดิ
เขาให้ลูกหอมแก้ม
โอ้ยบอไม่ยิ้มไปเข้าแถวจะมาเข้าแถวหลังแม่ค้าไม่ได้
แม่นว่าเราบ่ให้เขาท้อหลังแม่ค้าดิ
ที่แม่ค้าได้กินหลาย
ไปบ่ไปมักหลายเท่าใดเด้อเขาทางหลังที่หวายเสียพิษรอด พี่ทางนี้บอกจ้า
เอาเด้อลูกมาเอาเด้อ
ได้น้ำหวานไป
เค้กไหม
เพิ่นไปซื้อของขวัญให้สอบกุ้ง
ไปยอกไหมที่เราเป้านี้
ว่าสิย้อนหลังมื้อนี้
ย้อนสอนบ่
เดี๋ยว
นี่ดีกระเป๋าน้ำกันนี่ดี
มึงสิตามกันบ่
ว่างไปว่างไปเบิดไปคลิปจบไป
เอาตะโกนทายบ้างหัน
สต็อปได้ไปพักก่อนก่อนนาทีก่อนไป
ไปไหว้พระ
ทั้งที่เขาได้เด้อลูก
อายแล้วน้ำไปไหว้พระ
กินเลยกินเลยจ้า
ไปซื้อถูกซื้อเที่ยง
เอ้า เบาคือแม่ถามหาอยู่นี่
ไปไหว้พระ
ไปพระเลยไหวแล้วดิ
ไปไม่กันอีกตัว
ไปอีกไปกับไป
นี่เพิ่นซื้ออันนี้มาเนี่ยว่าครับผมภายในโดมนะครับผมถ่ายไปที่โดมบ่ได้พี่น้อง <coughs> ว่ามันกำลังเห็นอยู่นะครับผมถ่ายเวทีให้ดูไม่ได้นะครับ
เรายังไม่เปิดเผย
เขาปล่อยถ่ายดิ
ป๋าเต็มสุดยอดมากเลย
ไปแล้วนะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
เอาพ่อมาหน่อยของไผ่น่ะ แม่ไม่ดมไม่ใส่น้ำแข็งเหรอ
ไม่เดี๋ยวไป
ไม่โดนอิ่มไหมน่ะ
จ้า
อิ่มไหมน่ะ
แม่โดมมาใส่ใส่อ่ะ
ฮะ
แม่โดมบอก
แม่คนเดียวกินคนเดียว
คือว่าเอาอันนี้ไปให้เพื่อนเราก็ยกอันนั้นไป
อีรีบ่ ค่ะแม่เด้อ
ไปกินน้ำ
ไปแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณพี่กันชัยค่ะ ลำดับรวยๆได้เด้อ ให้รวยยิ่งกว่านี้อีก ความร่างกายแข็งแรง
บ่รวยจังได๋แต่ในคอเพิ่นก็บ่แห้ง
งามบ่ สวัสดีเลย บ่นักดอกซื้อไปเสร็จแล้วเอาไปจำ
แบงมาใส่บ่จักหน่อย หนักคอบ่แบงมาใส่ได้จักหน่อย
แพ้กุ้งวะ
คุณไปเอาอีหยังไม่อีกคุณ
เพิ่นเอามาไหว้พระ
มากินมากิน
ผู้ชายเป็นผู้ชายไม่เป็นค่ะ
แล้วตอนเย็นก็เป็นพะแนงมันบ่พอ
พะแนงแล้วก็มีน้ำ
ผมหมดนี่ไม่เตี๋ยวแตก
ไม่ไหว้พระ
กินเป็นเด้อ
แต่มื้อนี้ยัง
อันนี้เหลือ ติดหนี้เพิ่นก็คือ คาดบักเบง คาดบักเบงนั่น สอนเราว่าให้มาขึ้นเฉพาะวันพฤหัสหรือเป็นวันพระถ้าวันธรรมดาเราบ่ให้ขึ้นโอเคเนาะ อันนี้ไว้ตามที่มีก่อน จำได้บ่บทสวดแม่ส่งให้แล้ว แม่ส่งให้เจ้าของแล้ว โอมศรีคเนสายะนมหาหะดิ
ชื่อได้
กูบ่น่าพามันมาเลยบางนี้ได้100กูน่าเบื่อดิ อยากมาได้100นะ อยากมานั่งไป100นะ
ได้100
พอยางก็นะพอยางเบื่อบ่
เรามันคนอะไร เรามันคน
เดี๋ยวตัดหญ้าให้เพิ่นด้วย
ครับ
เออ พี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมาเลยเด้อแต่ว่าบ่ได้คลิปให้เบิ่งเด้อ
แม่ครับบ่เปิดเผย
บ่เปิดเผยเด้อครับ
ครับผมพี่น้อง